เอาละฮะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง Mono-Eye กันอีกเช่นเคยนะครับนะกับเกม identity นะครับนะก็ เหมือนเดิมอยู่กันในวันหยุดอย่างวันอาทิตย์นะครับนะท่านผู้ชมก็ มีการอัปเดตค่อนข้างที่จะสำคัญเข้ามานะครับนะท่านผู้ชมก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับนะ โอเคนี่เลยทางด้านของลูกเต่านั่นเอง นี่ท่านผู้ชม นะครับนะใครสุ่มได้ skin Hunter ตัวใหม่ก็รับฟรีตัวละครไปเลยนะครับนะท่านผู้ชมส่วนด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นทางด้านของตัว ตัวอะไรช่างแต่งศพไหม ใช่ไหมจำไม่ผิดช่างแต่งศพนะครับนะ ก็เป็น skin ขอบม่วงที่ผมมองว่า สวยนะครับนะ ใช้คำว่าสวยเลยนะครับนะท่านผู้ชมเอาประมาณนี้เลยกัน ผมเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะได้สุ่มส่วนด้านขวาก็จะเป็นทางด้านของนักบิน นะครับนะนี่เลย ขอบม่วงเช่นกันนะครับนะเป็น skin แรก ของเจ้าตัว นักบินนะครับนะเป็น skin แรกเลยนะครับที่เป็นสีม่วงนะ ใช้ว่า skin แรกก็อาจจะใช่ใช่แหละนะครับนะเพราะผมไม่เห็น skin อื่นเลยนะครับนะท่านผู้ชมก็ประมาณนี้เนาะก็ ลูกแก้วก็สามารถทอยเต่าได้นะครับนะท่านผู้ชม คนไหนที่เก็บเต่าไว้นี่เลยลูกเต่าฟ้าๆเนี่ยมันจะอยู่ตามทางนะครับนะท่านผู้ชมก็วิ่งเก็บได้นะก็แรงรีเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เมื่อรีแล้วก็ต้องมี skin ใหม่ของไอ้ลูกเต่าตัวนี้นะครับนะนี่เป็นทางด้านของ คาร์บอยนะครับนะโหชุดรอบนี้คือคาร์บอยเท่มากนะท่านผู้ชม คือมันโคตรเท่อะ เหมือนพวกแบบอยู่ใน ยังไงเดียแบบ ครึ่งแดงครึ่งฟ้านะครับนะก็ตำแหน่งอยู่ที่ 1,528 เหมือนเดิมนะครับนะท่านผู้ชมก็เดินได้ก็ซีซั่นนี้ผม รอเก็บเต่าก่อนเก็บเต่าทีเดียวแล้วก็ทอยนะครับอันนี้ผมเผลอกดลั่นไป1เต่านะครับนะมันเลยเริ่มสตาร์ทที่ตำแหน่ง3นะครับนะท่านผู้ชมประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยววันนี้จะมาเล่นตัวละครตัวหนึ่งนะครับที่ก็มองว่า ติด meta ยังไงก็ติด meta อย่างนั้นนะครับนะโอเคตัวละครที่เราจะมาเล่นนั่นก็คือทางด้านของ อีไลคาร์กเหมือนเดิมนะครับแหมรอบนี้เราจะจับอีไลคาร์กเนี่ยไป support เพื่อนนะครับโดยการ จ่ายนกให้เพื่อนนั่นเองนะครับเนาะเอาจริงๆก็อยู่ที่ท่านผู้ชมว่าจะจ่ายนกให้เพื่อนหรือเปล่าหรือเพื่อนขอนกอย่างเงี้ยแบบมาช่วยฉันหน่อยอย่างเงี้ยหมายความว่าแบบอาจจะให้เราส่งนกให้เพื่อนนะครับนะก็เดี๋ยววันนี้จับอีไลคาร์กไป skill เนี่ยผมขอพูดคร่าวๆแล้วกันนะครับขอไม่อ่านเยอะเนาะก็ เมื่อเราใช้นกเนี่ยมันจะสามารถกัน damage ทุกรูปแบบ ของ hunter ได้1ครั้งนะครับไม่ว่าจะเป็นเซี่ยว damage หรือการตีปกติหรือมาจากการจ่าย skill แล้วทำ damage นะครับนะแต่ก็จะมีบาง hunter ที่ นกมันกัน damage ไม่ได้นะครับนะพวก skill hunter อะไรพวกนี้ นะท่านผู้ชมแล้วก็ต้นเกมรู้สึกว่ามันจะเผยออร่า hunter ให้ตัวผู้หยั่งรู้ทราบด้วยนะครับนะแล้วการที่เราจะได้นกเนี่ยมันก็คือเราต้องหันกล้องไปทางมุมมองของ hunter นะครับนะในระยะที่มันกำหนดนะครับนะท่านผู้ชมก็ประมาณนี้แล้วกันอีไลค้างเนาะก็เป็นตัวที่ตอนเปิดเกมมาก็ค่อนข้างตึงเอาเรื่องนะดูดนกได้แป๊บเดียวอ่ะ ได้นกแล้วอ่ะนะครับนะคือแต่ก่อนยุคแรกๆที่ไลค้าเข้ามาเนี่ยคือดูดนกไม่เท่าไหร่อ่ะคือนกได้แล้วอ่ะ hunter คือค่อนข้างกุมขมับนะครับท่านผู้ชมมันโกงจริงในยุคนั้นก็เลยโดน nerf เรื่องของเวลาในการดูดนกเนาะก็จะดูดนานขึ้นนะครับนะแล้วก็รู้สึกว่าจะ nerf อะไรเรื่องของการเช็ดเลือดใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด hunter จะเช็ดเร็วขึ้นนะถ้าเกิดเราจ่ายนกเรื่อยๆถ้าจำไม่ผิดนะต้องอันนี้ต้องขออภัยด้วยถ้ามันผิดนะครับนะท่านผู้ชมโอเควันนี้จัดให้2เกมเหมือนเดิมใน rank นะครับอาจจะไม่ได้จู๊เลยก็ว่าได้นะครับซึ่งเป็นเกมก่อน re-rank ย้ำว่าก่อน re-rank นะครับนะท่านผู้ชมไปเจอกันในเกม2เกมนะครับผมไปเจอกัน มาท่านผู้ชม กับความทรงจำของรีโอนะครับนะ โอเคเป็นทางด้านของอีกานะครับนะท่านผู้ชมแหม่นกฮูกเจอกับอีกานะครับนะท่านผู้ชมคิดว่าใครชนะท่านผู้ชม คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลย เดี๋ยวเหมือนอีกา จะไปเอาทางด้านของนักข่าวหรือเปล่านะครับนะอีกามันขึ้นหัวนะครับนะท่านผู้ชม เหมือนจะมีการสาบ เฮ้ยเดี๋ยวนะนักข่าวเหมือนจ่าย skill เด็กไปแล้วนะเมื่อกี้ใช่ไหม สัญลักษณ์เยอะมากอะไรไม่รู้ skill ทรง skill สาบอะไรเยอะมากแล้วตีไปก่อนหนึ่งแผลอีสปอร์ตเป็นทางด้านของเด็กพับไม้นะครับนะท่านผู้ชม เป็นทางด้านของภาพเด็กนะ โอเคส่วนราวปั่นชิวๆไปรอบนี้ เดี๋ยวเราจะยังไม่จ่ายนกให้เพื่อนนะให้เพื่อนเขาได้จุ๊ให้เล่นกับ hunter สักหน่อยนะท่านผู้ชม นกเนี่ยมันค่อนข้างสำคัญนะเอาไว้พลิกเกมได้เลย นะท่านผู้ชม อยู่ที่ว่าเราจะจ่ายตอนไหนนะครับนะจ่ายช่วยเพื่อน จ่ายตอนเราดึง หรือจ่ายตอนเราจุกก็ยังได้นะครับนะแล้วโดนไปก่อน1แผลอีสปอร์ตจากทางด้านของนักข่าวนะครับนะท่านผู้ชมอีกาพยายามที่จะเสกทางด้านของนักข่าวเหมือนจะสาบ คือไอตัวอีกาเนี่ยมันน่ากลัวตรงที่ skill มันปลดล็อกนะท่านผู้ชมต้นเกมอาจจะไม่ค่อยน่ากลัวแต่ถ้า late game มาแล้วมันสาบเร็วมากนะครับนะ เสร็จไปก่อน1 EA ผมส่องไปเลยทางด้านของนักข่าวยังไงช็อตนี้อีกาพยายามจ่ายนกไปก่อน1 step แบบตึงๆเฮ้ยเมื่อกี้เหมือนเขาจะหยุด control ไปแล้วอ่ะเมื่อกี้เห็นป่ะท่านผู้ชม เหมือนเขาจะหยุด control แบบประมาณว่าเฮ้ยฉันจะล้มแล้ว แม่ โอเคล้มไปที่เรียบร้อยนะครับนะเหมือนเพื่อนจะใช้ไม้ตรงนั้นหมดแล้วนะครับนะเพราะว่า ผมเห็นแวบๆเหมือนเขาจะไม่วนอะไรเลยนะ โอเค ยังไง ตรงนี้ใครปั่น ตรงนี้ใครปั่นช็อตนี้โอเค แล้วออร่าตกทางด้านของนักโทษนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปดึงเพื่อนเลยก็ได้นะครับนะเพราะว่าเรา ปั่นเสร็จไปแล้วเครื่องหนึ่งแล้วนักโทษโดนโซนเครื่องมาก่อน1 EA นะท่านผู้ชมช็อตนี้ยังไงเอ่ยนักโทษดึงไว้ก่อนเราขอดึงฟรี e-sport มา โอเค แล้วเหมือนอีกาจะรู้นะท่านผู้ชม ผมดึงเลยช็อตนี้ผมดึงเลยพยายามจะ
Okay.
body block นะท่านผู้ชมยังไงอีกา พุ่งไปก่อน1 step เรียบร้อยทางด้านของนักข่าวล้มแล้วเสร็จไปก่อนอีก1เครื่องนะท่านผู้ชม ยังไงอีกาจับทางด้านของนักข่าวอุ้มมา เหมือนจะเอาไปโซนทางด้านของฝั่งเครื่องนักโทษนะเพราะว่าเขารู้ว่าเครื่องนั้นได้เยอะแน่เลย ใช่ไหมโอเคได้เยอะมากเลยนะครับ80อะ80 90ประมาณนั้นนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราเอาเครื่องนักโทษออกก่อนนะครับนะเพราะว่าเดี๋ยวจะโดนโซนนะครับนะ โอเคนักข่าวเฟส2เป็นที่เรียบร้อยแล้วนักโทษเหมือนจะโดนเหยียบเครื่องมาก่อนนะครับนะ ยังไงเอ่ยเราต้องเข้าแล้วนะท่านผู้ชม จะรอให้ ยังไง อีกาพยายามสาบหรือเปล่า พยายามหลอกสาบอะยังไงห่วงเครื่องตอนนี้ห่วงเครื่องแล้วตีไปก่อนหนึ่งทีอีสปอร์ต ห่วงเครื่องจัดยังไงอีกาบอกเอาคนละกันเครื่องโอเคจุดไปแล้วนะครับนะอีกาบอกเอาคนหน่อยละกันยังไงช็อตนี้อาจจะปั๊บยังไงอีกาแล้วมีนักโทษมาช่วยอีกคนนึงแล้วผมดึงเลยแล้วทางด้านของนักโทษ body block ให้ไปก่อนหนึ่งแผลอีสปอร์ตนะครับท่านผู้ชมช็อตนี้ยังไงอีกาเอาใครช็อตนี้เราก็ได้นกมาอีกหนึ่งตัวแล้วผมจ่ายนกเลยนะท่านผู้ชมจ่ายแบบหน้า hunter เลยช็อตนี้ ให้เขาได้มี space ในการฉีกนะเดี๋ยวเราไปดูดนกอีกแล้วเรามา body block body block ยังไงอีกาเอายังไงช็อตนี้ <laughs> เฮ้ยยังไงเฮ้ยบล็อกไม่อยู่แล้วเรียบร้อยทางด้านของนักข่าวเดี๋ยวผมต้องกดหัวนะท่านผู้ชมช็อตนี้ต้องกดหัวแล้วเพราะว่าเครื่องได้ตั้งเยอะยังไงอีกา ตีก่อนหนึ่งแผลเป็น Terror Shock ไปเลยนะครับเตรียมเครื่องแล้วจุดที่เพื่อนโอเคสวยจุดซีสปอร์ตนะครับช็อตนี้แล้วนักของอีกาสาดค่อนข้างเร็วแล้วนะเหมือน skill จะปลดล็อกเดี๋ยวพุ่งมาก่อนหนึ่งทีไม่โดนโอเคสวย เดี๋ยว เราไปฝั่งนู้นนะท่านผู้ชม โอเคมีการปาอีกามาติดหัวเรานะท่านผู้ชม ติดหัวเรานี้มันรู้สึกว่าอีกามันเผยออร่าด้วยนะท่านผู้ชม มันเผยออร่านะ โอเค เดี๋ยวไปฝั่งนักโทษแล้วกันนะ แล้วนักข่าวโดนอุ้มมาแล้วนะครับช็อตนี้ hunter มี warp ปะ ไม่แน่ใจนะแล้วจ่าย warp ไม่เลยนะครับท่านผู้ชมช็อตนี้ยังไงเอ่ยพยายามสาบเอานักโทษนะ แล้วช็อตไปก่อนหนึ่งที โอเค เหมือนเราต้องเปลี่ยนประตูแล้วนะท่านผู้ชม ต้องไปอีกฝั่งหนึ่งนะเพราะว่าน้ำหอมเขาเปิดแล้วนะอีกฝั่งหนึ่งโอเคน่าจะไม่มีปัญหาแต่มีปัญหาก็ตรงนักโทษนี่แหละ น่าจะไม่รอดนะครับนะท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวเราไปออกอีกฝั่งหนึ่งนะก็เกมนี้ถ้ารอด2ก็ถือว่าเสมอนะท่านผู้ชม ขึ้นอยู่กับจำนวนคนรอดชีวิตนะ ยิ่งรอดเยอะก็ชนะนะครับโอเคนักโทษโดนตบมาเป็นที่เรียบร้อย ส่วนเรานั่นแหละ ออกสิครับรออะไรโอเคไปเจอกันอีกหนึ่งเกมแล้วกันนะครับเกมนี้ไม่ค่อยมีอะไรนะท่านผู้ชมก็ไปเจอกันอีกหนึ่งเกมนะครับผม โอเคท่านผู้ชมนครที่ไม่เคยหลับไหล แสดงว่านครนี้ไม่เคยหลับตาเลยนะครับนะท่านผู้ชมไม่ใช่ละโอเคเป็นปู่โรหิตนะครับนะรอบนี้ก็ hunter ค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยหยิบมาเล่นแล้วยุคนี้ผมไม่รู้ว่าทำไมเขาไม่หยิบปู่โลหิตมาเล่นนะ เป็นเพราะว่าไอ้ perk 3% มันไม่ทำงานหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะไอ้ตอนที่ Seer ได้แผลเนี่ยเหมือน perk 3% มันไม่ทำงานนะ มันเลยทำให้ปู่โลหิตดูไม่น่าสนใจนะครับนะ โอเคเหมือนจะไปไล่เพื่อนนะท่านผู้ชม ยังไงแล้วจ่าย skill ขั้วน้ำเงินมาก่อนแล้วพร้อมกับริงเครื่องตอนของน้ำหอมจ่ายน้ำหอมมาก่อน1 step โอเค ตอนนี้เหมือนปุโรหิตเขาจะไม่ริงเครื่องเรานะครับนะก็ค่อนข้างที่จะสบายหน่อยนะการปั่นไฟก็จะเป็นแบบปกติเลยโดนมาก่อน1แผลนะครับนะ น่าจะ cooldown น้ำหอมอยู่นะท่านผู้ชม น่าจะ cooldown น้ำหอมนะ ยังไงช็อตนี้แต่ว่าปูโลหิตเจอนักจิต นี่ค่อนข้างแก้อยู่นะเพราะว่าเลือดเขาโอเค อันนี้เขาโดนแชร์ขั้วนะครับนะเลย ไม่ล้มทันทีนั่นเองนะท่านผู้ชม ยังไงเอ่ยปูโลหิตเครื่องนี้ใกล้เสร็จแล้ว จ่ายน้ำหอมมาก่อนหนึ่งที โอเคถึงเราจะไม่เห็นภาพแต่เราจินตนาการได้เสมอว่านายกำลังตกที่นั่งลำบาก <laughs> โอเคน้ำหอมจู๊ไปก่อนนะจู๊ได้ กลางๆแล้วกันแล้วเพื่อนเปลี่ยนขั้วเป็นน้ำเงินนะครับนะช็อตนี้ก็ไม่ต้องสงสัยนะครับนะเพราะว่าต่อให้แชร์ขั้วยังไงน้ำหอมก็ล้มนั่นเอง โอเค เดี๋ยวเรามาอุ้ยเครื่องนี้มันอยู่ชั้น2นี่หว่าท่านผู้ชม โอเค แล้วเหมือนต้นเรือปั่นอยู่ผู้ล่าอยู่โอ้โอเคผู้ล่าเอามาโซนนะถือว่าทำถูกอันนี้ทำถูกแล้ว เรามาตรงนี้เลย เฮ้ยเครื่องนี้ไม่ลิงก์ด้วยว่ะท่านผู้ชมถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะ แล้วนักจิตปั่นได้ 80% นะถือว่าเครื่องก็รันได้ค่อนข้างเยอะนะ โอเค ยังไงต้นเรือเข้าเฟสแรกนะครับนะท่านผู้ชม วิ่งไปแล้วช็อตนี้ต้นเรือ ดึงเลยหรือเปล่า แล้วโดนตีมาก่อนหนึ่งแผลแล้วดึงธนาคารน้ำหอมมาเป็นที่เรียบร้อยยังไงเอ่ยปุโรหิต น้ำหอมมีขั้วน้ำเงินนะเราแชร์ได้นะท่านผู้ชมเขายังไม่ล้มนะแต่ว่าเราไม่มีขั้วไงแล้วน้ำหอมโดนตีมาก่อนหนึ่งแผลนะครับแต่ว่ามี perk ไทนั่นเองนะครับนะ ติด stun ไปก่อนหนึ่งทีโอเคพร้อมกับโดนหวด เอาจริงอย่าไปให้ปุโรหิตตีนะครับนะเพราะว่าเขามีขั้วนะท่านผู้ชม โอเค เดี๋ยวจับน้ำหอมมาโซนเครื่องเราหรือเปล่า ยังไงช็อตนี้ปุโรหิตนานๆที่จะได้เห็น เดี๋ยวจับวางค่อนข้างไกล แล้วมีการลิงก์เครื่องเราไปที่เรียบร้อยโอเคเดี๋ยวเราไป standby นะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันช่วยไม่ทันนะท่านผู้ชม ใครที่เจอปุโรหิตบ่อยๆเนี่ยจะเข้าใจนะว่าต้องรีบมาช่วยนะไม่งั้นดึงเพื่อนไม่ทัน หวดยังไงช็อตนี้มีการหวดหลอกไปหนึ่งเสร็จแล้วชาร์จมาตีแล้วติด Terror Shock ไปก่อนทีแล้วผมดึงธนาคารน้ำหอมออกมาก่อนยังไงเอ่ยน้ำหอมจ่ายธนาคารน้ำหอมมีธนาคารเครื่องประดับค่อนข้างสวยแล้วติดขั้วน้ำเงินไปก่อนหนึ่งทีแล้วติด stun ไปก่อนหนึ่ง step แล้วตีธนาคารของเราไปเลยแต่เพื่อนยังไม่ล้มนะท่านผู้ชมช็อตนี้ยังไงปุโรหิต จ่าย skill มาก่อน1 EA 1 EA แล้วผมส่งนกนะครับท่านผู้ชมต้องดูนกให้เพื่อนแล้วจ่ายนกไปเลยหนึ่งทีเขาเรียกว่าจ่ายนกหนึ่งทีแล้วธนาคารของปุโรหิตตีธนาคารของนกเรายังไงเอ่ยธนาคารของน้ำหอมพยายามที่จะจู้แต่เราต้องพยายามดูดนกนะครับนะ โอเคเขาฉีกนะท่านผู้ชม ยังไงน้ำหอมขอดูนกหน่อยปุโรหิต จะได้อีกตัวหนึ่งแล้วนะท่านผู้ชมก็ดูไปนะครับนะแล้วจ่าย skill จากทางด้านของปุโรหิตมาก่อนหนึ่ง step ทางด้านของน้ำหอมไม่รู้ว่าจะติด stun หรือเปล่ายังไงเอ่ยแล้วส่งนกไปดูก่อนอีกหนึ่งทีไปดูลั่นราวช็อตนี้ ยังไงอุ้ยไม้ไม่พับด้วยอุ้ยไม้ไม่พับติด stun ไปก่อนหนึ่งเอแล้วจ่ายนกไปก่อนหนึ่ง step นะครับท่านผู้ชมช็อตนี้ทางด้านของปุโรหิตตีทางด้านของนกเรานะโอเคเราจ่ายนกให้2ตัวแล้วเรามาปั่นไฟต่อนะท่านผู้ชมเพราะว่าเดี๋ยวมันไม่ทันนะโอเคน้ำหอมล้มแล้วนะครับนะท่านผู้ชม ก็รอบนี้ก็น่าจะบินนะครับนะ เอาจริงนก2ตัวเนี่ยส่งให้เพื่อนเนี่ยค่อนข้างเยอะนะ2ตัวนี้ก็ถือว่าเยอะแล้วนะท่านผู้ชม เพราะว่าเรามาเล่นกับ hunter ด้วยแหละ โอเคน้ำหอมบินไปที่เรียบร้อยแต่ช็อตนี้เครื่องเรา ก็ใกล้จะเสร็จเหมือนกันนะครับนะ โอเคปั่นเสร็จไปเลยนะครับท่านผู้ชม ยังไงปุโรหิตเอาใครช็อตนี้ โอเคเราโดดลงมานะดูลาดราวก่อนนะท่านผู้ชมว่า hunter จะอะไรยังไง แล้วเหมือนเพื่อนปั่นอีกเครื่องนึงใกล้เสร็จแล้วนะ ยังไงปุโรหิตไล่ใครแล้วเป็นทางด้านของต้นเรือหรือเปล่าอ๋อไม่ต้นเรือเข้าครัวนะท่านผู้ชม ตอนนี้ยังไง ปุโรหิตยังไงเอ่ยตัดสินใจยังไง แล้วเพื่อนตัดสินใจจุดเครื่องเลยนะท่านผู้ชมโอเคเรามาเปิดประตูนี้นะ เฮ้ยเราต้นเรือวิ่งมาหาเราเว้ย hunter มาฝั่งเราด้วยนะเดี๋ยวเราฉีกออกกันเลย เพราะว่าเดี๋ยวโดนนะครับนะ เฮ้ยแต่ต้องบอกอย่างหนึ่งนะว่า ต่อให้ปูโลหิตมีตาแดงเนี่ยแต่ว่ามีการแชร์ขั้ว2คนเนี่ย รู้สึกว่ามันจะตีไม่ล้มในครั้งเดียวนะท่านผู้ชม โอเค แล้วจ่าย skill จากทางด้านของปูโรหิตเป็นเทคนิคเขาเรียกว่าเทคนิคนะครับนะ เทคนิคจ่าย skill บนที่สูงนะครับแล้วดูตีไปก่อน 1 EA โอ้โห โอเค รอบนี้ก็น่าจะรอด2เหมือนเดิมนะก็เอาไป ใช้กันได้นะครับนะเอาจริง โอเคต้นเรือล้มมาแล้วนะครับนะ เราจะปั่นไฟสักเครื่องนึงแล้วก็ไปซับเพื่อน ให้จ่ายนกอย่างนี้ก็ได้นะหรือจะจ่ายตั้งแต่เครื่องแรกเลยก็ได้เหมือนกันนะครับนะท่านผู้ชมโอเค ไว้เจอกันในสัปดาห์หน้าว่าจะเป็นคลิปอะไรฝากกดไลค์กดแชร์กด sub และกดติดตามด้วยนะครับนะคลิปนี้ก็ไม่ได้มาจู๊คให้ท่านผู้ชมเห็นเนาะไว้เจอกันในสัปดาห์หน้าว่าจะเป็นคลิปอะไรไว้เจอกันครับบ๊ายบาย